ในชีวิตประจำวันของแต่ละท่านต่างก็มีภาระหรือเรื่องที่ต้องออกจากบ้าน ไปกระทำตามภารกิจของตนเองในแต่ละคน ดังนั้นเพื่อความเป็นสิริมงคล หรือเป็นความสะดวกที่จะทำให้ท่านประสบความสำเร็จได้ซึ่งทรัพย์สินเงินทองได้โชคได้ลาภได้รับความร่วมมือด้วยดีตลอดจนได้รับการสนับสนุนอย่างดีควรจะกระทำเรื่องที่เป็นมงคล ก่อนออกจากบ้านในแต่ละวันซึ่งมีเคล็ดหรือวิธีการแตกต่างตามวันดังนี้ วันอาทิตย์ก่อนออกจากบ้านควรล้างหน้าล้างตาให้สะอาดก่อน จึงออกจากบ้าน วันจันทร์ก่อนออกจากบ้านควรนอนพักผ่อนจึงค่อยออกจากบ้าน วันอังคารก่อนออกจากบ้านควรรับประทานของหวานก่อนจึงออกจากบ้าน วันพุธก่อนออกจากบ้านควรรับประทานข้าวก่อนจึงออกจากบ้าน วันพฤหัสบดีก่อนออกจากบ้านควรเอาขี้เถ้าที่เตาไปเจิมหน้าจึงออกจากบ้านวันศุกร์ก่อนออกจากบ้านควรหยุดพักทำรีรีรอรอไม่ต้องรีบก่อนออกจากบ้าน วันเสาร์ก่อนออกจากบ้านควรทำเป็นโกรธโมโหไม่พอใจทำเป็นมีเรื่องทะเลาะกันก่อนจึงค่อยออกจากบ้าน